ในสามวันไปอิสราเอลทันทีไปเสร็จปุ๊บพระเจ้าก็ให้เห็นภาพ มีมีภาพของพระเยซูคริสต์จะทวง พระเจ้าจะอวยพรแผ่นดินไทยโดยเขาเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วพระเจ้าก็เริ่มมีคำเผยพระชนะจากที่ประชุมนั้นที่อิสราเอลนะฮะคนทั่วโลกมาประชุมกันแล้วคนไทยอยู่ในประตูโกลเด้นเกตก็มีที่ประชุมของหลายประเทศมากแล้วเขาก็พยากรณ์บอกว่าพระเจ้ากำลังจะทำแผ่นในในในแผ่นดินไทยพระเจ้าจะทวง ทวงแผ่นดินของพระองค์คืน เราก็ถามพระเจ้าว่าอะไรที่พระเจ้าจะทวงก่อนแผ่นดินแรก สิ่งที่เราเห็นก็คือหลังจากนั้นไม่นานสิบแปดหน้าออก ชัดไหมฮะ เราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยใช่แล้ว พระเจ้าทำเวลาของพระองค์ก็คือทวงแผ่นดินพระองค์คืนมันคริสตจักรความหวังที่ออกมาก็มีพระเยซูคริสต์กลับมาเป็นศีรษะเพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้ดิฉันก็ต้องถามพระเจ้าว่าจะต้องทำอะไรต่อนะฮะ เพราะว่า ในพระกายของพระคริสต์เนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยเขาเชื่อมกันหมดแล้วองค์กรต่างๆเหลือตัวสุดท้ายหมากตัวสุดท้ายคือความหวังจะเชื่อมเข้ามาในพระกายยังไง แต่เรารู้ว่าเรารู้กันล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะต้องทำอะไรบางอย่างในประเทศไทยเพราะว่าคำพยากรณ์มาแล้วพระองค์จะทวงแผ่นดินของพระองค์คืน เราก็จินตนาการไม่ถูกว่าพระเจ้าจะทำยังไงจนกระทั่งวันที่สิบแปดหน้าออก แล้วพวกเราก็เริ่มอธิษฐานเพื่อความหวังให้เชื่อมเข้าสู่พระกายพูดง่ายๆว่าถ้าพระกายเปรียบเหมือนรถเนี่ย ก็เหลือดุมล้อทั้งสี่อ่ะที่จะขันน็อตเข้ามาแล้ววิ่ง อืมก็เห็นภาพนี้นะฮะเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันเราก็ต้องถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างถามพระเจ้า เพราะฉะนั้น พระเจ้าไม่ใช่แต่เพียงแค่นี้ พระเจ้าส่งคำเผยชนะคำพยากรณ์คนทั่วโลกนักเทศใหญ่ๆมามาในช่วงนี้ทุกอย่างมันคือพระเจ้าเคลื่อนอ่ะมันทุกอย่างมันเห็นหมดแล้วก็ <coughs> สิ่งหนึ่งก็คือ การเผยพระชนะนี่เกิดขึ้นมากฤทธิเดช บอกว่าไม้สำคัญอัศจรรย์ที่ที่ไม่เคยมีมาในอดีตจะเริ่มเทลงมาเราก็เริ่มเห็นเผยพระชนะเป็นไฟแล้วแล้วพระเจ้าก็เรียกให้ตัวเองก็เผยพระชนะคนอื่นก็เผยพระชนะคำเผยพระชนะมาสอดคล้องกันหมดก็พูดว่า พูดว่าในหกเดือนเนี่ย คุณหน่อยจะต้อง เป็นเหมือนนกอินทรีที่จะต้องกางปีกออกช่วยลูกลูกนก แล้วก็ไม่ใช่ช่วยแค่รังตัวเองแต่รังอื่นด้วย เราก็รู้ละอ๋อรังอื่นคือใครนะเราก็นั่งคอยพระเจ้าพระเจ้าก็ต้องส่งลูกนกมาเนาะเออ แล้วผ่านไปปีหนึ่งหลังสิบแปดหน้าเขาก็มาจริงๆนะคุณสุกัญญาชัยคองนี่ก็เป็นลูกแกะเก่าเป็นลูกนกเก่า <laughs> ก็ได้มาเจอกันแล้วก็ในที่สุดเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าหกเดือนเนี่ยเราต้องทำอะไรเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ทุ่มให้ ก็ทุ่มเทหัวใจลงไปทันทีเพราะว่า เสียงพระเจ้ามันชัด ชัดว่าต้องต้องช่วยนะ ช่วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยครั้งแรกก็คืออะไรในความคิด นะฮะ เมื่อเราสูญเสียศีรษะคริสตจักรสูญเสียศีรษะ ศีรษะไม่มีแล้วเนี่ย เราก็ต้องเชื่อมศีรษะกับกับกับ กับเราเนี่ยคอของเราเคลื่อนกับพระคริสต์ พระเยซูคริสต์พูดในพระคัมภีร์บอกว่าเราจะส่งผู้ช่วยของเราลงมาคือพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเอาความจริงทั้งมวลมาสำแดงและจะเปิดเผยให้เห็นว่าเราว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยได้เตรียมอะไรไว้ให้ที่เป็นของของพระองค์จะกลับคืนมาสู่สู่สู่พระกายของพระองค์ ยึดพระคัมภีร์สองข้อนี้ไว้มั่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันต้องทำก็คือ เชื่อมพระเยซูคริสต์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ากับพระกายในความหวังให้ได้ เพราะฉะนั้นก็เลย พระเจ้าก็เคลื่อนตรงนี้ก็เชื่อมดีที่สุดก็คือไปอิสราเอลปีนี้ก็เลย ดิฉันก็มีเงินอยู่ล้านหนึ่งก็ทุ่มเลยบอกเอาไป ไปอิสราเอลกันไปดูให้รู้ให้เห็นว่า ในในพระกายระดับโลกเนี่ยเขาทำอะไรกันประเทศต่างๆร้อยกว่าร้อยกว่าประเทศมาในเทศกาลมานมัสการพระเจ้าที่เยรูซาเล็มคุณก็จะเริ่มเห็นว่าประเทศนั้นเขาพระเจ้าทำอะไรคำพยานจะออกมาแล้วคุณก็จะเริ่มเห็นว่าภาพของประเทศไทยเป็นยังไง เป็นอะไรในพระกายเดสตินีของประเทศไทยเป็นอะไรของประทานเราเป็นอะไรเราได้มีโอกาสฟังทั้งหมดแล้วก็เลยเชื่อมเข้ากับ การเคลื่อนของการเคลื่อนของ Body of Christ ทั้งหมดทั้งโลกพร้อมกันยุทธศาสตร์ของพระเจ้าเป็นยังไงยังไงอะไรยังไงเพราะฉะนั้นทีมที่ไปใช้เวลาด้วยกันสามอาทิตย์เนี่ย เห็นหลายอย่างมาก ก็นี่คือการเชื่อมความหวังเข้าสู่ขบวนการของพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระเยซูคริสต์และแผนของพระองค์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโลกที่จับต้องได้เนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่ทำคำพยากรณ์ที่มาถึงเราพระเจ้าบอกว่าเดสตินีของเราเนี่ย คือผู้เปิดประตู ซึ่งจริงๆอันเนี้ยคนในความหวังก็รู้มาว่าดิฉันเป็นนักบุกเบิกก็เป็นก็พระเจ้าก็ยังใช้ของประทานนี้คือคือเป็นผู้เปิดประตู เพราะฉะนั้นประตูไหนที่มันเปิดไม่ได้เปิดยากๆเจ้าจะใช้เราไปเปิด นะฮะ แม้แต่โลกธุรกิจนะฮะดิฉันก็เป็นผู้หญิงคนแรกที่เดินงานปั๊บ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 นะฮะใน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 งานถนนจนกระทั่งบริษัทคู่แข่งทั้งหลายตกใจบอกว่าเกิดขึ้นได้ยังไงใครเป็นคนที่ทำให้บริษัทนี้กำลังจะเจ๊งแล้วฟื้นขึ้นมาได้เขาก็เลยเริ่มมาสืบสืบเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อเป็นผู้หญิงเหรอมาเดินจากจากนั้นเป็นต้นมานะฮะถัดจากนั้นอีกสองสามปีนะ ทุกคนส่งลูกส่งภรรยาส่ง ลูกสาวส่งผู้หญิงมาเดินเนี่ยฮะมันก็เราก็เริ่มเข้าใจแล้วไงว่าอ๋อการเปิดประตูของเราเนี่ยมันก็จะทะลุทะลวงแล้วคนอื่นก็จะเดินตามนั้นพระเจ้าก็ไม่แปลกที่พระเจ้าเรียกเราให้ไปอิสราเอลเป็นคนเป็นคนแรกๆเพราะเราต้องไปเปิดประตู ถ้าถามว่า ชีวิตเดินกับพระเจ้าเนี่ยควรจะเป็นยังไงสิ่งแรกดิฉันคิดว่า ต้องให้หัวใจพระเจ้าก่อน เมื่อคุณให้หัวใจพระเจ้าพระเจ้าจะ ต่อให้มีใครมาครอบงำความคิดคุณ ครอบงำอะไรคุณเนี่ยพระเจ้าจะนำคุณออกมาสู่เส้นทางของพระองค์ได้เพราะว่าเหมือนอับราฮัมบอกว่าเห็นแก่คนชอบธรรม ไม่กี่คนพระเจ้าก็จะไม่เผาโสโดมโกโมราก็เหมือนกันหัวใจที่ถูกต้องคือให้หัวใจพระเจ้า การให้หัวใจพระเจ้าแปลว่าพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งข้อสองแปลว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะครอบครองใจของคุณ เมื่อคุณอยู่ใต้การครอบครองใจของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะนำคุณมาสู่กฎหมายของพระองค์แล้วคุณก็จะได้รับตามพันธสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าเราจะเป็นครอบครองมรดกร่วมกับพระคริสต์เราก็จะได้ครอบครองเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็จะเริ่มนำให้เรารู้ว่าเราเป็นใครในพระเจ้าสิ่งเก่าๆของเราจะล่วงไปสิ่งใหม่จะถูกสร้างขึ้นเราก็จะเริ่มรู้ว่าเราเป็นใครในพระเจ้าเมื่อเรารู้เป็นเราเป็นใครในพระเจ้าเราก็จะเริ่มรู้ destiny ของเราจากนั้นเราก็จะเริ่ม concept นี้จะทำให้เราเริ่มรู้จัก destiny ของประเทศของเมือง เมืองประเทศ นะคะจากนั้นเราก็จะเริ่มรู้ว่าเราเป็นใครในเมืองนี้เราเป็นใครในประเทศนี้เราเป็นใครในโลกนี้ คุณก็จะทำสิ่งที่อยู่ในแผนการของพระเจ้าจริงๆ ตาม ตามที่พระเจ้าได้เรียกคุณให้คุณเกิดมา นั่นคือ destination ที่พระเจ้าให้กับคุณและ ตาของคุณก็จะเริ่มมองเห็นของคนอื่นด้วยว่าคุณจะต้องเชื่อมกับใครอย่างไรและคุณก็จะเริ่มเห็นแผนการทั้งหมดของพระเจ้าว่าในโลกนี้พระองค์กำลังทำอะไรอยู่และมีแผนการเป็นยังไงแล้วคริสตจักรของคุณอยู่ในส่วนไหนของแผนของพระเจ้าและเวลาของพระองค์ด้วยพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะไม่ทำสิ่งใดโดยไม่เผยไม่เปิดเผยให้กับ ให้กับผู้รับใช้ของพระองค์ให้เห็นภาพรวมพิมพ์เขียวของพระเจ้าแล้วเริ่มว่าเราเป็นใครแล้วเราเราต้องทำอะไรในเวลาไหนด้วยนะคะคำพยากรณ์หลายอย่างพยากรณ์มา สองสามพัน ปียังไม่เกิด นิมิตมันรอเวลาของมันเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เวลาของพระเจ้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันฝากไว้เพราะฉะนั้นสิ่งแรกให้หัวใจกับพระเจ้าสิ่งที่สองเปิดหูออกฟังเสียงของพระองค์ นะเปิดหูฝ่ายวิญญาณพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเอาสิ่งที่เป็นของพระเยซูคริสต์มาสำแดงให้คุณรู้ว่าคุณเป็นใครและคุณต้องทำอะไรในเวลาไหนขอบคุณมากค่ะ